กรรมกำหนดและวิธีทดแทนคุณพ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ตอนปิดทางก่อกรรมต้องสำรวมอายตนะ 6 กฎแห่งกรรมสั้นๆมาจากไหน อาตมาทบทวนได้แล้ว ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วย เราจะดูได้จากเห็นหนอ รู้หนอ คิดหนอ เข้าใจหนอ และกำหนดกิเลสได้ในตัวเรา ธาตุอายตนะจะโง่หรือฉลาดอยู่ที่อายตนะ 6 อยู่ที่อินทรีย์นี้เอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะโง่หรือไม่โง่อยู่ที่ตรงนี้ จะฉลาดหรือมีปัญญา อยู่ที่ทำได้จริงหรือเปล่า กำหนดต่อเนื่องหรือเปล่า ที่ท่านทั้งหลายทำกรรมฐานนี้ ก็ต้องการเอาเป็นนิสัยปัจจัยเพื่อทำต่อเนื่องต่อไปในอนาคต เพื่อแก้ปัญหาปัจจุบัน จากการกำหนดตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง มันจะโง่หรือฉลาด อยู่ตรงนี้นี่เอง